สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ พี่ธนดลมาฮอดจอดถึงแล้วครับ รถบัสคันแรกเนาะ เข้าสู่ลานสนามโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่างานเฮามื้อนี้คือว่านั่นล่ะครับ คือยังเห็นคลิปแรกเนาะ อาจสิเข้าไปจอดบ่ได้นะครับ เพราะว่าแต่เวทีนี่ก็เต็มแล้วครับ รถทุกชนิดผมว่าเข้าได้เฉพาะรถอุปกรณ์ชุดแดนเซอร์ แล้วก็รถเครื่องเสียงเนาะครับ ที่สิสามารถไปจอดหลังเวทีได้ รถที่จำเป็นเท่านั้นนะครับผม รถบัส รถเวที รถหยัง คือลงของลงหยังแล้วก็ต้องออกมาจอดอยู่สนามโรงเรียนนำกันทั้งเบิดนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ คือพวกผมมาจองแล้วนี่ครับ รถที่มาจอดก็จะมีรถพี่ปอหรือครูปอนะครับเนาะ แล้วก็วางทางพุ้นเป็นรถพี่บ่าวตุ้ยนะครับ แล้วก็รถน้องปอมแปม แล้วก็น้องเบียร์นะครับ ตอนนี้กำลังนั่งพักผ่อนนั่งเล่นกัน แล้วก็รถผมนะครับ ฮ๊อดดี้ ทวีศักดิ์นะ ที่เห็น ณ ตอนนี้นะครับ มาจอดกันอยู่ในใต้นี่เลยครับ มาถึงแล้วรถบัสคันแรกนะครับผม พอนั่งอยู่ในนะครับ กระจกมันมัว มันก็เลยเป็นจั่งซี้ครับ ขอโทษขออภัยหลายๆ นะครับผม นี่ครับ เป็นโดมของโรงเรียนนะครับ เป็นโดมแล้วก็เป็นลานกีฬาของเพิ่นนะครับ พอดีเลย จอดนี่ครับ ในการเลยรถบัสคันแรกมาถึงแล้วนะครับผม พุ้น เราต่อปลั๊กไฟไป พี่ธนดลคนขับรถบัสนะครับผม นี่ เราต่อปลั๊กไฟไปบัดนี้ พุ้นนะ สายไฟเรายาวอยู่เป็นกิโลพุ้นครับ <laughs> สายไฟเรายาวคัก แล้วก็สิไปเสียบอยู่หม่องที่ผมเสียบแล้ว เพราะว่ามันมีจุดเดียวเนาะ หม่องเสียบปลั๊กมันมีจุดเดียว แต่ถ้าเกิดผมต่อมาอยู่ มันมีปลั๊กเสียบต่อของผมอยู่ ถ้าผู้ใดมาเสียบบ่ได้เอาไปเปิดแอร์ก็สามารถเปิดได้นะครับ แต่คันเสียบเปิดแอร์ไม่ได้นะครับผม ปลั๊กคือช็อตทันที ใช้ไม่ได้ ปลั๊กตัดทันทีเลยนะครับผม ว่าพอเอาผมก็ใส่เปิดแอร์ให้กันเนาะ สำหรับพี่น้องเนาะที่อยากมาร่วมงานสร้างงานนำกันนะครับเนาะ เป็นศิลปินกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เห็นบรรยากาศการเป็นอยู่นะครับ คนที่จะมาเป็นหมอลำได้เนาะ ก็ต้องกินง่ายอยู่ง่ายนะครับ นี่ครับ กินง่ายอยู่ง่าย อยู่อาบน้ำวัด อาบน้ำโรงเรียนได้ อาบน้ำก๊อก อาบน้ำหลังเวทีได้เนาะ บางคนก็สิว่า นี่เห็นบ่ ย่างไปแล้วนี่ สาวหนึ่ง มาแต่อาบน้ำ บางคนก็สิว่า แน่ บัดเจ้าคือยังอยู่ดีแท้ซั่น คืออยู่คือยังหมู่บ่ได้ อ๋อ ผมอยู่มาเบิดแล้วครับแบบนี้ ผมอยู่หนักกว่านี้นะครับ หนักกว่าซุมื้อนี้นะครับ สมัยแต่ก่อนเนี่ยบ่มีรถส่วนตัวครับ ไปกับรถบัสเนาะ บ่ฮู้จัก บ่มีกางเต็นท์นะครับ บ่มีเต็นท์น้อยเต็นท์หยังหลังเวทีนะครับผม มีแต่เต็นท์ที่เพิ่นกางไว้เพื่อสิให้แบบว่าหมอลำผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ แล้วก็เก็บอุปกรณ์พวกขนพวกหยังแค่นั้นเองนะครับผม แค่นั้น แล้วก็ซุมหมอลำนั่งอยู่ข้างรถหกล้อนะครับผม นั่งอยู่ข้างรถหกล้อ ปูสาดผู้ละผืน แล้วก็ลังผู้ละลังสองลังนะครับ แต่กี้ของก็บ่หลายเนาะ บ่คือซุมื้อนี้ นี่ครับ ต้องกินง่ายอยู่ง่ายนะครับผม ชีวิตติดดินอีหลี จั่งค่อยสิอยู่ได้ มาทางพี้บัดทีนี้ มีไผมาละไป เดี๋ยวดีขอเบิ่งก่อน ฝั่งทางพี้ครับ ฟืบ อวยมาพี่น้องครับ ฝั่งทางพี้ เนี่ย ผูกเป ผูกเปแล้วนะครับ พู้น อาจจะมีฝั่งทางพู้นพร้อม ห้องน้ำพี่น้องครับ ห้องน้ำโรงเรียน อาจารย์ดนตรี ห้องน้ำโรงเรียน อันนี้เปพี่สน กับเปอาจารย์ดนตรีนะครับผม เนี่ย อยู่ใกล้ๆตรงนี้แหละ ข้างรถฮอนดี้เนาะ ทางหลังเป็นทุ่งนานะครับพี่น้องครับ ทางหลังเป็นทุ่งนา นี่นะครับ เนี่ย มาแล้วยายเวอร์ แม่นบ่ โอ้ ยายเวอร์อีหลี <laughs> ยายเวอร์มาแล้ว เห็นบ่ แล้วก็สิปูสาดนี่แหละครับ จองกันหม่องสิละ นี่ถือว่าดีเด้ครับ นี่มีหลังคา มีหยังอยู่ ถือว่าดีมากๆ ถือว่าโอเคมากๆเลย มีห้องน้ำเนาะ มีห้องน้ำให้ มีห้องน้ำให้ มีไฟ มีฮ่มให้ ถือว่าดี วัดกับโรงเรียนนี่เป็นที่พักอาศัยของหมอลำได้ดี ถือว่าที่สุดแล้วนะครับผม เนี่ย ไปทำธุระได้นะครับผม ถือว่าที่สุดแล้วสำหรับศิลปินหมอลำเฮาเนาะ กลับขึ้นมาทางเก่าพี่น้องครับ กลับขึ้นมาทางเก่า ฮอนดี้ทวีศักดิ์กะ เดี๋ยวรีวิวรถไปในตัว ปึ๊บ นี่ครับ มีไฟบ้านนะครับ ไฟบ้าน ไฟ AC ไฟบ้านนี่คือไฟ AC นะครับ ที่มันเปิดตัวนี้นะครับ เนี่ยสวิตช์คันเอาทั้งข้างบนนะครับ ระบบควบคุม แล้วก็ไฟที่เป็นไฟ DC 12 โวลต์นะครับ เป็นไฟแบตเตอรี่สำรอง ตอนนี้เรากำลังชาร์จไปนำ แล้วก็ใช้ไปนำครับพี่น้องครับ ชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยนะครับผม เวลาที่เฮาบ่มีสถานที่ที่บ่มีหม่องเสียบสาย คือมื้อวานนี่ ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์บ่ได้เสียบนะครับ นี่กำลังชาร์จแบตอยู่นะครับ กำลังชาร์จแบตอยู่ เมื่อวานนี่ไปจอดอยู่ใต้ฮ่มไม้พู้นกลางทุ่งนานะครับ ใต้ฮ่มสำสะนะครับผม แล้วก็เปิดแอร์ เปิดแอร์นะครับ ตอนนี้ก็เปิดแอร์อยู่นะพี่น้องครับ ให้เบิ่งนะครับ นี่ก็เปิดแอร์อยู่ 25 องศานะครับ นี่ครับเปิดอยู่ เนี่ย เฮาก็สิมีไฟใช้นะครับเนาะ เฮาก็สิมี นี่ดิ <laughs> พี่สน พี่สน เพิ่นย่างเฮือนอยู่ ลาวไปถ่ายคลิปเด้อพี่น้องครับ ลาวไปถ่ายคลิป ฝากติดตามลาวแหน่ ลาวขยันอยู่ ลาวขยันอยู่ ผมบอกลาวอยู่ ให้พี่สนถ่ายคลิปตอนกลางคืนด้วย ก่อนจะนอนก็ต้องมีคลิปมีอะไรด้วยนะครับผม โอ้ย เห็นผมเป็นแอดมิน หรือว่าให้ผมแบบอาชีพแบบโปรโมทวงจั่งซี้เนาะ ถ่ายคลิปอย่างเดียวคืออย่างยายไลนี่ โอ้ ก็ได้เลยครับ ได้เลย เพราะว่าผมก็เคยเฮ็ดแบบนั้นมาแล้ว ช่วงที่แบบว่าไปพักอยู่โดม ช่วงที่ไปพักอยู่โดม พี่น้องก็สิเห็นเนาะ พี่สนนะครับ แกสนิทกับทุกคนนะครับในวง โอ้ อันนี้บ่าวแซม พี่น้อง บ่าวแซม บ่าวแซมหาหม่องนอนแล้ว บ่าวแซม เนี่ย ทยอยกันมาทีละคนสองคนนะครับ พี่น้องครับ ทยอยกันมาทีละคนสองคน หาหม่องนอน หาหม่องอยู่หม่องเซา หาหม่องพักเจ้าของนะครับ อย่างน้อยก็หลั่งลงจากรถบัสนะครับ เพราะว่า <laughs> เพิ่นนอนบ่ทันตื่นกัน รถบัสคันแรกมาถึงแล้ว เอาพี่น้องครับ เว้าสู่พี่น้องฟังประมาณนี้นะครับ ตอนนี้รถบัสคันแรกมาถึงแล้วครับผม เดี๋ยวก็สิทยอยกันมาเรื่อยๆครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ